สวัสดีค่ะ พวกเราวิถีเกษตรทับยาจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกปอเทืองกันนะคะ เพื่อบำรุงดินนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราจะต้องมีการเตรียมดินนะคะ โดยใช้รถไถขณะที่ดินมีความชื้นอยู่แล้วนะคะ เพื่อที่จะทำการหว่านเมล็ดปอเทืองกันค่ะ ก็นะคะใช้รถไถนะคะ ไถไปรอบๆบริเวณที่เราจะทำการหว่านเมล็ดปอเทือง และนี่คือเมล็ดปอเทืองที่เราจะใช้หว่านกันนะคะ มาดูลักษณะใกล้ๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เขาจะมีรูปร่างค่ะ คล้ายกับรูปไตหรือว่าหัวใจ จะมีสีออกน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลอมดำนิดนึงนะคะ ความยาวประมาณอยู่ที่ หก มิลลิเมตรนะคะ มี สิบถึงยี่สิบ เมล็ดต่อฝักเลย และวันนี้ค่ะ ดิฉันก็ทำการมาหว่านเมล็ดปอเทืองด้วยตัวเองเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะช่วยนะคะที่บ้านหว่านเมล็ดปอเทืองไปรอบๆบริเวณที่เราต้องการจะ ปลูกปอเทืองนั่นเองค่ะ โดยวิธีที่บ้านเราใช้นะคะ จะเป็นการหว่านเมล็ดปอเทืองนะคะ หรือว่าเรียกได้ว่าเป็นการหว่านเหมือนหว่านปุ๋ยเลยค่ะ นี่เลย แบบนี้เลยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ทำการใช้คาดนะคะ โดยการกลบนะคะ เพื่อที่จะให้เขางอกได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างดีขึ้น และอีกอย่างหนึ่งค่ะ โดยการที่เราใช้คาดแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันพวกนกนะคะ มากินเมล็ดปอเทืองของเรานั่นเองค่ะ และหลังจากที่เราหว่านเมล็ดพันธุ์ปอเทืองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณ สามถึงห้า วัน ก็จะงอกโดยอาศัยความชื้นที่มีอยู่ใต้ดินนะคะ โดยเราไม่ต้องให้น้ำเลย และเราก็รอไปอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วันค่ะ ดอกก็จะเริ่มบานออกแล้ว และสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ